ครับ วันนี้มาเล่าค่าวหงส์หินกันต่อนะครับเออก็ บทที่แปดก็จบไปแล้วนะครับเอออันก็ อ่ากัมมาน้อยและอันมุขวดีเพิ่งก็ได้อยู่กิน <laughs> ด้วยกันได้หนึ่งวันแล้วนะครับหนึ่งคืนหนึ่งคืนโทษที <laughs> หนึ่งคืนนะครับเห็นไหมวันนี้มันจะเป็นไดโมเนาะอันเพราะว่ามัน กัมมาน้อยมันจะเปิ้นมีต้องมีธุระที่จะไป <laughs> ไปค้นหาอันนั้น พระ พระสันนีนะครับ โอเคนะครับไปไปบทที่เก้าแล้วนะครับวันนี้นะครับมา ครับก่อนที่เราจะไปกันต่อเรามาก้อยก่อนนะครับข้าวลักษณะการเขียนค่าวของเปิ้นนะครับบทที่เก้าเนี่ยโอเคนะครับเห็นไหม การ มาถึงบทใหม่เนี่ยมันก็ขึ้นใหม่แล้วก็เห็นไหมอ่า ขึ้นขึ้นบทใหม่ละขึ้นบทใหม่แล้วเห็นไหมมันจะมี เอ่อปกติแล้วมันก็จะเป็นบาทที่หนึ่งบาทที่สองบาทที่สามนะครับ <laughs> อันบาทที่หนึ่งเนี่ยไหม บาทที่หนึ่งเนี่ยมันก็กลายเป็นบทขึ้นต้นเห็นไหม อัน วรรคหนึ่งวรรคสองวรรคสามนี่เหมือนกันหมดอะครับเหมือนเหมือนกับไอ้บาทที่หนึ่งหมดอะมันยกเว้น ยกเว้นไอ้ วรรคที่สี่นะครับวรรคที่สี่ของบาทขึ้นต้นเนี่ยก็จะมีสี่กำและลงด้วยเสียงจัตวาเต้าอั้นนะครับเห็นไหม อัน ของอัน ของบาทที่หนึ่งนี่เปิ้นเปิ้นจะเปิ้นจะลงด้วยอันสองกำเห็นไหม อ่าเดิมอ่อนเห็นไหมสามัญสามัญจัตวาสามัญเห็นไหมหรืออันเสียงตีสั้นสามัญอ่าโอเคนะครับ อ่าทีนี้เรามาเรามาไล่ก่อยนะครับเห็นไหม อันค่าวหงส์หินเปิ้นก็ อ่าลักษณะการเดินข้าวเปิ้นก็ ก็หูกันแล้วเนาะครับว่าอันเจ็ดตัวเตียวสามตัวเหลียวบาหลังบาหน้านะครับเห็นไหมเนี่ยอย่างอย่างเนี่ยเรามาดูบาทที่สามเนี่ยไหม หนึ่งสองสามแล้วก็อัน วรรคที่หนึ่งมีสามกำวรรคที่สองมี อ่ามีสี่กำอืมก็เจ็ดกำก็เตียวไว้ก่อน <laughs> สามกำเหลียว อ่าสามตัวเหลียวสามกำเหลียวนะปัญญาเฮาเหลียวเหลียวมหาต้อยเนี่ยโอเคได้ไหมมันก็เป็นที่ทุกบาทนะครับเห็นไหม ยกเว้นยกเว้น ไอ้ไอ้วรรคใดที่มันอธิบายบ่ชัดแล้วมันเขียนแล้วมันข้อความ อธิบายบ่ชัดพวกก็อนุโลมให้เป็นสี่ได้ไหมอย่างติปะสุนทรเห็นไหม จักกับปอกไม้อย่างเงี้ยเนี่ยมาพวกก็อนุโลมให้เป็นสี่ได้นะครับเห็นไหมแต่เน้นมันเป็นสามก้อนนะครับแต่มา ตั้งใจให้มันเป็นสามก้อนถ้ามันได้ให้มันเป็นสี่อย่างนั้นนะครับมาอันนี้คือหลักการเขียนค่าวของโบราณนะครับมา ค่าวมันมีอยู่ อ่าสามบาทนะครับบาทหนึ่งบาทสองบาทสามวันนี้มันเป็นบาทขึ้นต้นเรามาดูฉันทลักษณ์เลยนะครับบาทขึ้นต้นไม่ไหวได้นะครับมาก็ อ่าเอาเรามาเริ่มเลยนะครับเห็นไหมอ่า อันใต้ วรรคที่หนึ่งของบาทขึ้นต้นเนี่ยบาทที่หนึ่งบาทที่หนึ่งหรือบาทขึ้นต้นเนี่ยพวกก็ลงด้วยเสียงจัตวาหรือสามัญเห็นไหมเหมือนกับเหมือนเหมือนเหมือนกับไอ้ วรรคบาทที่หนึ่งละเห็นไหม อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงตีตีสั้นก็ได้ยาวก็ได้เห็นไหมตาเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยมา อ่าวรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษเห็นไหมโทพิเศษโทเมือง เห็นไหม อ่าเหมือนกันนะก็เหมือนกันนะเห็นไหมอ่าวรรคที่สี่นี่ อ่าบาทขึ้นต้นนี่มันมีสี่กำ <laughs> ลงด้วยเสียงจัตวานะถังเออถัง <laughs> โอเคนะใช่ไหม อ่ามันเป็นมันเกี่ยวกับการจอยแล้วครับเห็นไหม อ่าเนี่ยมันไปเกี่ยวกันจอยนะมันลงถังเห็นไหมโอเคนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้ได้บาทเก่าปนปนกับเป็นอีนะครับเห็นไหม อันเสียงตีเนี่ยท่านท่านต้องนับเหมือนเหมือนอันเสียง เนี่ยเห็นไหมอันตีเก้าเสียงตียาวนะครับ อันใต้วรรคที่สองเนี่ย วรรคที่หนึ่งของบาทที่สองเนี่ยง้อยง้อยกับเสียงตียาวใช่ไหมเสียงตียาว อ่ามาเจอไอ้เสียงตีสั้นไปไอ้บาทที่สามเนี่ยใต้วรรคที่สี่ของบาท เนี่ยอันนักอ่าเนี่ยนักเป็นสองอัน อ่าเสียงตี ตีสั้นนะครับนักนักเก้า <laughs> นักเก้าเห็นไหม <laughs> โอเคนะเห็นไหม อ่าการนับเสียงตีนะท่านต้องนับแบบอันเสียง ตีแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับมาจะไปเอาอันคำว่าเป็นไตลื้อของไตลื้อมา เอามาใส่อะมาก็อธิบายไปแล้วครั้งแล้วนะครับเออท่านก็คงจะไปจื้อจำเอาเฮ้ยมันนับเป็นเสียงอัน ไตยวนเชียงใหม่นะครับอ่าโอเคนะครับอ่าโอเคนะครับ อ่ามาดูไอ้บัตร อ่าบาทที่สองเนี่ยบาทที่สองบาทก้อมท่านลองนึกถึง สารบเจ้ากี่เข้ามากองเบาเตียวกองกี่จิ้งไก่ต้มกี่จิ้งไก่น้อยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยบาทที่สองเนี่ยนะครับ อันสารบเจ้าเสียงตีไหมจักกับปอกไม้ไม้เสียงตีไหมเนี่ยไม้เสียงตียาวนะครับแหม อันวรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวาครับหลังหลังนะหลังนะครับอ่าโอเคนะครับนะ อ่าหลังวรรควรรคที่สามลงด้วยเสียงสมันครับยังยังนะครับยัง ยังเป็นเสียงสมันนะครับเห็นไหมยังโอเคแล้วกันไหม อันวรรคที่สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองครับ <laughs> โทเมืองถ้อย เนี่ยเนี่ยมันมีที่เดียวในโลกนะครับ อ่าเสียงโทเมืองโทพิโท พิเศษโทเมืองนะถ้อยเข้า <laughs> ส้น <laughs> ต้อย <laughs> เนี่ยนะอันนี้เนี่ยเนี่ยคือมันมันมีที่เดียวในโลกนะครับ <laughs> ปนออกเสียงอันโทพิเศษโทเมืองเนี่ย อันภาษาไทยเปิ้นออกได้แค่เสียงโทปกตินะครับถ้อยนะครับ เรื่องถ้อยเรื่องถ้อยนะ อัน ไต หรือไตยองเปิ้นออกเสียงเองก็ถอยนะ เรื่องเป็นเรื่องถอยเรื่องถอยนะ เห็นไหมอ่ามันมัน เสียงของไตลือไตยองเปิ้นมันมันบ่ตรงกับไอ้ ทางนี้ครับมันก็เลยเอออันมันมันก็ มันอันอัน ที่อันอธิบายนี่คือเป็นฉันทลักษณ์ของอันไตยวนเชียงใหม่นะครับเออไตยวนเชียงใหม่ท่านก็ท่านจะไปเอาเสียงอันไตลือมาปนนะครับโอเคนะครับ อันได้ไปสองบาทแล้วฉันทลักษณ์ใช่ไหมเอาบาทที่สามนะครับวรรคที่หนึ่งของบาทที่สามไม่ลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวาก็ได้อ่าเห็นไหมอ่าโอเค อันนี้ใสเป็นเสียงจัตวาเห็นไหมอ่าโอเคนะครับ ใสเห็นไหมวรรคที่ วรรคที่สองนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษนะครับต้อยต้อยเห็นไหมต้อยเสียงโทพิเศษโทเมือง วรรคที่สามนี่ลงด้วยเสียง สามัญนะครับเห็นไหมเฮาเฮาเสียงสามัญนะครับวรรคที่สี่ลงด้วยเสียงตีครับสั้นก็ได้ยาวก็ได้นักนักไหนไหม นักอันท่านอันจะไปเอาเสียงไตลือมาใส่นะครับมาแบบเทียมๆอ่าอย่างเช่นคำว่ามดเนี่ยเนี่ยเนี่ย อธิบายไปหลายครั้งเลยเนี่ย อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ยอันภาษาไทยมันหมดเนาะเสียงเอกเนาะ อันอันไตยวนล้านนาเพิ่นออกอันเสียง จัตวานะครับเห็นไหม หมดเสียงหมดสอย อันไตลือ ไตลือกับไตยองเพิ่นออกเป็นมดนะครับมดเสียงมดซอยมดเสียงมดซอยนะพวกก็เลยเอาจะเอามดเนี่ยมาใส่นักเนี่ยมันไม่ได้นะครับมันได้มันเป็นไอ้ตีเทียมเทียมนะครับเอออันอันไตยวนล้านนาเพิ่นเป็นเสียงอันจัตวาครับ ปต้องนับเสียงอันแบบอันไตยวนเชียงใหม่นะครับอย่าเอาไปเสียงไตลือมันยุ่งนะโอเคครับเอาได้ละ อันฉันทลักษณ์สีชมพูเนี่ย คือนับอัน อ่าเสียงแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับเออเสียงแบบไตยวนเชียงใหม่นะครับเห็นไหมโอเคนะครับ อ่า มันมันก็เป็นอย่างนี้นะไหม เปิดอันข้าวนี่เขียนไปเลยไปแล้วกำหนดเสียงมาตั้งแต่โบราณนะนะเห็นไหมมันก็ อ่าทีนี้เรามาอู อู้ถึงความสัมพันธ์ของแต่ละบาทก่อนนะครับเห็นไหม อ่าที่เป็นเฮาว่าข้าวนะมันเป็นเพราะเหตุใดนะเออเพื่อจะเอา กำของป่ายของแต่ละบาทละบาทนั่นนะมาโยงกับวรรคที่สองของบาทต่อไปนั่นไหมเนี่ย เนี่ยกำ กำท้ายวรรคของอันท้ายบาทของอันบาทขึ้นต้นเนี่ยไหมถังถังเห็นไหม เพิ่งก็มาโยงกับอันอันวรรคที่สองของบาทก้อมเนี่ยบาทต่อไปเนี่ยหลังเนี่ยถังหลังเนี่ยเนี่ยนะสัมผัสระนั่นแหละครับโยงเห็นไหม อันใต้ของ บาทก้อมเนี่ยเนี่ยถ้อยปกมาโยงกับมัน ใต้ของวรรคที่สองของ บาทที่สามเนี่ยต้อยต้อยถ้อยไอ้ไหมเนี่ยสัมผัสสระนั่นแหละครับสัมผัสสระเห็นไหมไปเอาสระสัมผัสกันนะก็เห็นไหม ใต้ของอันบาทที่สามเนี่ยนักนักปกเอามาโยงกับมัน ใต้วรรคที่สองของบาทที่หนึ่งเนี่ยของบทต่อไปเนี่ยหนึ่งเห็นไหมจักจักเห็นไหมไม่ไม่เห็นไหม อ่าจักนักมา ลักษณะพวกก็จะโยงกันอีไปตลอดเรื่อยๆนะครับที่เป็นห้องว่าเจือกข้าวนะเออ นี่นะมันมันไปพวกห้องว่าข้าวเฉยๆนะนี่ก็คือข้าวแล้วใช่ไหม มันเป็นอย่างนี้เราข้าวนะ ทีนี้เอาหูละความสัมพันธ์ของแต่ละบาทมันเป็นอย่างนี้นะครับ และภายในวรรคหรอครับอ่าภายในวรรคหรอครับอ่าทั้งสี่วรรคนะมันจะ มันจะสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับมาทีนี้หามาอู้ถึงวรรคหนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทไปก่อนนะครับเห็นไหม วรรคหนึ่งวรรคสองของแต่ละบาทเนี่ยเปิ้นจะการอัน เปิ้นจะเน้นนะครับเน้นให้มันอัน สัมผัสแบบเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะครับอ่า เออถ้าสมมติมันอันสัมผัสสระกันได้หรอเออก็ดีนะก็ก็ดี สัมผัสสัมผัสได้ก็ดีแต่ เขาก็โอ้เป็นอันเนื้อเรื่องไปมันไปสัมผัสไปคนเดียวมันเอออย่างเช่นตัวนี้เห็นไหม ทิพสุนทรต่อก่อน บาทเก้า มันมันอันนี้มันพวกไปสัมผัสเองนะมันเป็นเรื่องราวที่มันจะโอ้อยู่แล้ว มันพอดีมันเป็นสระออนสระออนด้วยกันไม่ได้นะไม่ใช่มาไม่ใช่ไปหามาใส่นะครับ ไม่ได้หามาใส่มันไปสัมผัสคนเดียวมันได้อ่าโอเคนะไงมาอ่าบาทบาทที่หนึ่งบาทที่สองของบาทก้อมเนี่ยเรา จักกับปอกง้อยต่อส้นเนี่ยมันเนี่ยมาบอกสระอายสระอายมาแล้วนะใครมาต่อส้น เห็นไหมเห็นไหมต่อส้นมันไม่ใช่เหมือนมาเดียวเนาะจะเอาอันสระอายสระอายมาโตยนะเห็นไหม จักกับปอกไว้บ่ายหน้าบดหลัง บ่ายหน้าบินหลังนะ ก็โหผมเข้าใจแล้ว อันที่เพิ่นเอาเนื้อเรื่องเป็นใหญ่นะครับเห็นไหมเอาเอาวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองของบาทที่สามนี่เรา ยากวิสัยปานไหนเออเอาแล้วปานไหนต่ำต้อยอันนี้มันพวกสมบัติละ โอเคนะครับโอเคนะครับมามาอ่า อ่าโอเคนะครับมา อันออมกับออกนี่ ออมกับออกนี่เพิ่นถือว่าเป็นอันการสัมผัสเลือนนะครับ ออมกับออก มันไม่ก่อสระออกสระออกเหมือนกันนะเนี่ยไม่ก่อโอเคนะครับมาจะเป็นการสัมผัสเลือนนะครับอ่า อ่าโอเคนะครับ อันนี้เพิ่นถือว่าเป็นการสัมผัสเลือนนะครับโอเคนะครับ เอาละทีนี้เรามาอู้ถึง วรรคที่สองวรรคที่สามของแต่ละบาทนะครับเอาเอาบาทขึ้นต้นก่อนเห็นไหม บาทขึ้นต้นส่วนใหญ่แล้วเปิ้นอันอ่า เปิ้นจะเหลียวมาหาแบบสระนะครับเห็นไหม ส่วนใหญ่แล้วนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันเหลียวสระมาได้ก็ ก็คล้ายๆแบบแต่งให้มันเป็นหัวหัวเฮือโยงไงเนาะโอเคนะครับเห็นไหม ไอ้เก้าเห็นไหมเนี่ยนะเก้าเห็นไหมอ่าอันนี้มันเข้าเห็นไหมสระสระมันเหลียวมาหากันได้ไหมแต่ถ้าสมมติมันเหลียวกันมาได้มันก็เป็น อาจจะเอาอันเอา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 นี่มาไว้ข้างหน้าแล้วก็เอาสระอัน อ่าเอาเอาเสียงโทพิเศษอันอื่นๆมาใส่ฮะเออมันก็จะเป็นนั่นเห็นไหมเป็นคล้ายๆหัวเฮือโยงอ่ะก็เห็นไหม หรือนะครับ หรืออันใต้ของอันบาทที่สองวรรคที่สองเนี่ย มันเป็นคำตายเนาะอย่างคำว่านัก <laughs> นักนี่มันอันนี้ที่มันมันลงนี่มันได้ละ อ่ามันมันลงใต้นี่มันได้ละอันอันเพราะว่าอันนี้เพิ่นกำหนดว่าเป็นเสียงโทพิเศษนะครับ <laughs> เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นท่านจะต้องลงเสียงโทพิเศษ ต่อไปมันจะมีถือปุ้นบทสิบสามบทสิบสี่ว่า อ่าท่านจะหันนะครับมาวิธีการอ่า อ่าขึ้นเนี่ยบาทที่สองนี่เพิ่นจะวรรคที่สองนี่ไปลงด้วยเสียงอัน ตีสั้นตีตายนะไงไหมไหม บางคนก็ <laughs> พ่อครูทั้งหลายนะบางคนก็ขึ้นมาแล้วก็มา อ่าอะไรนะ <laughs> อ่า วันตาขอน้อมวันตา อ่า อันขอน้อมวันตาตั้นที่เคารพ <laughs> ขอน้อมนบ <laughs> ตั้นที่ทั้งหลาย <laughs> นบนบนบ ไม่ใช่ครับ อันตายเนี่ยเปิ้นกำหนดแล้วบ่ต้องมาอบอบไม่ได้มันมันตายอันวรรคที่สามนี่เปิ้นให้ลงด้วยเสียงโทพิเศษครับ <laughs> โทพิเศษตัวเมืองเข้า มันมันเกี่ยวกับการจอยนะครับที่ปะละถังเนี่ยมันเกี่ยวกับการจอยครับ เข้าอัน โบราณนี่มันเป็นข้าวจ้อยนะครับเออไม่ใช่เอาอบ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 ไม่ใช่นะครับ <laughs> อ่าโปรดเข้าใจนะพ่อครูทั้งหลายแหละนะ <laughs> ที่เขียนไอ้เคารพกำนบนบนบอย่างนี้ <laughs> เออคือไปอันทบทวน ข่าวโบราณไปก่อนแล้วก็มันจะเขียนกันไปเลยแล้วก็มันมัน ข่าวของเราจะเพี้ยนกันไปไปใหญ่แล้วก็โอเคแล้วก็ไหมเอาละเฮามาอู้ถึงอันวรรคที่สองและวรรคที่สาม อ่าของบาทก้อมเนี่ยเราบาทที่สองเนี่ยบาทก้อมเนี่ยอ่าอันนี้ จะต้องเหลียวสามตัวเหลียวเหลียวมาหาแบบสระนะครับเห็นไหมหลังเห็นไหมอันนี้อันนี้ยังเห็นไหมยังเหลียวมาหาหลังเห็นไหมอ่า ครับ ต้องเน้นนะเน้นให้มันเหลียวเป็นแบบสระนะครับยกเว้นนะครับยกเว้น คำว่ายังเนี่ยมันเป็นเสียงสระเนี่ยมันเป็นแบบหลังเนี่ย แบบหยัง <laughs> แบบหยังเนาะมันบ่ยังมันหยังมันหลัง สังอย่างนี้นะมันอันอังอังมันมันก็โอเคนะครับเอาไว้ทางหน้านะเปิ้นเอาดอกมาไว้ทางหน้าเนี่ย อันใต้วรรคที่สามของบาทก้อมเนี่ยเปิ้นเปิ้น เปิ้นกำหนดแล้วเราว่าเปิ้นให้ลงเสียงสามัญนะ <laughs> ก็ท่านก็เอาเสียงอย่างก็ได้นะที่มันที่มันจะอู้นะมาใส่แล้วก็แต่งให้มันเป็นหัวเฮยงเนี่ยนะครับเออผมอธิบายไปหลายครั้งนะหัวเฮยงนะครับเห็นไหมอ่าอันนี้อันนี้เน้นบังคับนะครับบังคับครับอันคือมันสัมผัสสระกันได้นะครับเห็นไหมเอาต่อไปวรรคที่สองและวรรคที่สามของบาทที่สามนี่แหละครับอ่า อันนี้ก็อันบัดได้เน้นให้สัมผัสสระครับจะเหลียวหาแบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับจะเหลียวหาแบบสระอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่ามันต้อยอ้อยอ้อยอ้อยมันแต่มันต้องลงในเสียงสามัญนะครับอ้อย ลอยอย่างนี้นะก็เหลียวมาได้นะครับถ้าถ้ามันเนื้อเรื่องมันเข้ากัน แต่อันถ้ามันเนื้อเรื่องมาเข้ากันก็ตัวยังก็ได้ขอมันเป็นเสียงสามัญครับเห็นไหมต้อยเฮาเห็นไหมเห็นไหม มันต้องไปสัมผัสกันนะครับเห็นไหมอันนี้เปิ้นบอกว่าเหลียวแบบเนื้อเรื่องครับโอเคนะครับเห็นไหม อ่าทีนี้มาถึง วรรคที่สามและวรรคที่สี่นะครับอ่าวรรคที่สี่ วรรคที่สามและวรรคที่สี่ของอันอ่า บาทขึ้นต้นเนี่ยเปิ้นก็ไม่จะเน้นให้มันอันสัมผัสนะครับเห็นไหม แต่ถ้ามันสัมผัสได้ก็ดีนะครับเห็นไหมก็ขึ้นเป็นอันแบบเนื้อเรื่องแบบอันวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองเนี่ยเห็นไหม ไม่ได้เน้นให้มันสัมผัสนะครับอ่าแต่ถ้ามันสัมผัสได้ก็ดีนะครับเห็นไหมอ่าอันเข้าแล้วก็เอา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 อย่างเอาไปก็ได้โอเคอืม ก็เหมือนกับไอ้วรรคที่สองหรือวรรคที่สามของบาทก้อมนี่แหละก็เปิ้นก็จะใช้หลักการอันเนี้ยทั้งหน้าในวรรคที่หนึ่งวรรคที่สองนะ คือมันสัมผัสแบบอันเนื้อเรื่องเป็นส่วนใหญ่ไปก่อนนะฮะถ้ามันสัมผัสไอ้สระได้ก็ดีก็ดีโอเคนะครับ แต่อัน วรรค อ่า วรรคที่สามและวรรคที่สี่ของบาทบาทบาทที่สามเนี่ยและก็วรรคที่สามวรรคที่สี่ของบาทที่หนึ่งเนี่ย อันเมื่อร้อยปีที่แล้วอัน เมื่อสมัยโฮงพิมพ์ป้เลี้ยงเมืองใจนะครับเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับเห็นไหม อ่าเปิ้นถือว่าเป็นวรรคเดียวกันนะครับปัญญาเฮาบ่บ่นัก บ่ฮู้เรื่องถ้อยเดิมอ่อนเดิม <laughs> เดิมอ่อนโอเคนะครับไหมอ่ะเนี่ยเพราะว่าอันเปิ้นถือว่ามันเป็นวรรคเดียวกันนะเพราะว่าโบราณแล้วบ่เขียนติดกันมาไปเจอไปเจอไปเจอนะครับเออเห็นไหมเออก็ ประเดี๋ยวเขาแยกกันเป็นสองวรรคสองวรรคเนี่ยก็บ่เป็นอย่างนะครับอ่าโอเคก็แยกไปนะครับเพราะว่ามันตายมันเป็นมันกำหนดฉันทลักษณ์เลยนะมันมัน มันกำหนดฉันทลักษณ์ครับโอโอเคนะครับ ทีนี้เราก็โหแล้วนะครับฉันทลักษณ์ความสัมพันธ์ของแต่ละบาทของแต่ละวรรคมันเป็นอย่างไรนะครับเห็นไหม ครับอัน อันข้าวโบราณเนี่ยเปิ้นจะเน้นนะครับมันเน้นอยู่สามสี่แบบนะสามสี่อย่างนะครับมาที่ให้มันม่วนนะเออ เปิ้นเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับมาก็คือเน้นหนึ่งเอกทรงนะครับเอกทรงเอกทรงเปิ้นหันอันเสียงตีอยู่ที่ไหนไม่ได้นะครับเห็นไหมเสียงโทพิเศษอยู่ที่ไหนไม่ได้เปิ้นก็จะเอาเอกทรงเข้าไปใส่นะครับ แล้วมันจะม่วนไปคำไหมเปิ้นจะเน้นอักษรกู้นั่นไงเนี่ยอย่างติดต่อเนี่ยมาโอเคนะครับ เน้นสระกู้อย่างเช่นไอ้ปะละเห็นไหมสระกู้ปะละถังอย่างเงี้ยมันม่วนนะมันม่วนนะ อ่ามันมันเป็นอย่างเงี้ยมันเน้นเนี่ยแล้วเน้นกำซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยมันมันมีด้วยมันก็เหมือนเหมือนกับหยอดไปเจื้อนะกำซ้ำไปซ้ำมานะ อย่างเช่นไปปุ้นไปเพอย่างเนี้ย <laughs> ก็มันก็ซ้ำม่วนมันมันซ้ำแล้วมันม่วน <laughs> เออไม่ใช่ซ้ำมันแบบเพ้อนะ <laughs> อ่า โอเคนะครับเห็นไหมอ่าเอามาไล่ก่อยเลยนะครับติปะ ติปแล้วก็ติปะอันนี้มันเป็นกรรมเนี่ยเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน <laughs> เป็นอันติปะ สุนตอนอันนี้มันสุนตอน <laughs> สุนทรถ้าเป็นไทยก็สุนทรเนาะอ่า แต่อันเมืองเรามันต้องออกไอ้ตัวตะมันต้องออกเป็นตอนะสุนตอนสุนตอน อ่าต่อก่อนบัตรเก้าเก้ามันเสียงตีไหมปกบาทเนี่ยนะบาทเนี่ยบาทเนี่ยมันเป็น เสียงเอกนะไงไหมอ่าไหมเอกทรงนะเอกทรงอันเนี้ยเป็นเสียงเอกนะเห็นไหม อันอันอันเอกทรงเนี่ยมันมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม่เอกเสียงเอกนะครับอ่าเนี่ยเนี่ยต่อนะไม่เอกเสียงเอก แล้วก็เสียงอันไม่เอกเสียงโทนะครับไม่เอกเสียงโทนะครับแล้วก็เสียงเอกนะอันนี้เสียงเอกนะแล้วก็เสียงโทนะครับเสียงโทนะ อ่ามีสี่แบบนะครับที่มันเพิ่นถือว่าเป็นเอกส่งนะ <laughs> มันม่วนอ่ะบาทเก้าอ่ะแล้วก็ติดต่อ อันต่อเนี่ยต่อนี่เป็นเป็นอัน ไม่เอกเสียงเอกนะครับต่อนะต่อเห็นไหมต่อ ส่งเข้า ส่งถงเสียงส่งเสียงโทพิเศษเห็นไหมต่อเข้า <laughs> แถมปอมันเป็นไอ้ต่อต่อไอ้ต่อต่อ <laughs> ติดต่อนะติดต่อเข้า มันมันม่วนอ่ะกำโก้แล้วก็อัน ส่งเสียงโทพิเศษทั่วเมืองเนี่ยไหมไหมติดต่อเข้า ติปะละถังอันนี้ปะละปะละเนี่ยปะละเนี่ยเห็นไหม สระอะสระอะเหมือนกันเนี่ยก็คืออันเอกทรงเอ่อมันเป็นอัน อันเป็นสระกู้สระกู้อันนี้อักษรกู้ใช่ไหมเนี่ยโอเคนะครับนะ จักกับปอกไม้อันนี้เนี่ยปอกอยู่ตรงนี้นะครับเสียงโทนะครับปอกนะปอกอันนี้อันนี้เสียงโทนะครับฮะ อ่าบอกตะกี้แล้วนะไม่เอกเสียงเอกเอกเสียงโทแล้วก็เสียงเอกเสียงโทเสียงเอกอันนี้เสียงโทโอเคนะครับเห็นไหมอันนี้ถือว่าเป็นเอกทรงนะครับเห็นไหม งวายเสียงตีไหมไหมงวาย อันนี้ส้นเออดูดิส้น อยู่ทางหน้าไปไหม ส้นอยู่ทางหน้าเนี่ยส้นน่ะส้นเห็นไหมอ่าส้น ส้นมันอยู่ทางหน้าไปไหมส้นเห็นไหม ส้นอยู่ทางหน้านี่ไหมปกเอาต่อเนี่ยต่อไม่เอกเสียงเอกเนี่ยเห็นไหมไม่เอกเสียงอัน ไม่เอกเสียงเอกต่อส้น <laughs> เอามาเอามาส่งเวก็ได้เนี่ยต่อส้นเห็นไหมนะอันนี้เอกส่งนะครับบทหลัง สำนวนยังบ่หมด เรื่องท่อถ้อย เรื่องนะเรื่องนะเป็นไม่เอกเสียงโทนะครับเนี่ยเนี่ยบนนะ เรื่องถ้อยเรื่องถ้อยนะครับมา เรื่องถ้อยไม่เอกส่งอันเสียงไม่เอกเสียงโทนะครับนะส่งถ้อยเสียงโทพิเศษได้ไหมโอเคนะครับ ยักวิสัยปานไหนตำต้อยไอ้ตำตำ ตำเนี่ยมันเป็นอันอ่าไม่เอกเสียงเอกแล้วใช่ไหมตำแล้วก็ต้อยใช่ไหมส่งต้อยเนี่ยไหมเอกส่งต้อยเนี่ยแถมบ่ป้อมเป็นต้อต้อแล้วไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยปัญญาเฮา บ่นักอ่านักนักเสียงตีปะก็บ่ส่งดูเนี่ยเนี่ยบ่นัก เนี่ยเนี่ยมันมันกว่ามันจะลงนักแล้วมันเป็นบ่ออยู่เนี่ยแล้วมันส่งเสียงตีไปไหม บ่นักเนี่ยมันบ่นักแล้วมันม่วนนะมันม่วนนะอันนี้คือเอกส่งนะครับอักษรกู้เนี่ยติดต่อเนี่ยสระกู้ไอ้ปะละนะปะละปะลาอย่างพวกนี้นะอันใส่มีก็ใส่นักๆอันสระกู้นะครับ แล้วมันก็จะม่วนไปเองนะครับเออนี่คือลักษณะของอัน อัน ค่าวนะครับเห็นไหมอ่า อันวันนี้เราก็มาเริ่มบทบทที่เก้าใหม่นะครับ <laughs> วันนี้เก้าเป็นตอนที่หนึ่งนะครับวันนี้บทที่เก้าเป็นตอนที่หนึ่งนะครับเห็นไหม อ่าก็เราก็ขึ้นต้นเลยนะครับเห็นไหมอันนี้บาทขึ้นต้นไว้เห็นไหม อัน ติป ปะ สุนทร <laughs> สุนทร <laughs> โทษที ติปปะ สุนทร ต่อกรบาทเก้า ติดต่อเข้า ติปปะละทัง จัก กับปอกไว้ ต่อส้นบทหลัง สำนวน ยัง บ่หมดเรื่องถอย ยากวิสัย ปานในต่ำต้อย ปัญญา บ่นัก ปอเก็บหิบหอมออกมาจี้จัก ปอหูเรื่องถ้อย เดิมอ่อน บ่เพียน เหียบหอย เงียงนาอักษร บ่ใจสุนทร โวหาร มากกว้าง ส่วนเจ้ากำมัน ได้สมสู่สร้าง กับยอดนาลีลูกเต้า กันลติญาเป่งขึ้นยาวยาว ปูนสังเวชเจ้า ผานี เหตุ จัก ได้ปัด แม่ดวงสลี มุข วดี วันนี้เตียง มัน ปะกันวันเดียวหีบเหี่ยวคอคัน เหมือนบ่แปลงปานตีหัก เหมือนบ่แปลงปัน ตีหัก แหละนายเฮย ก็อยู่กันได้คืนเดียวนะครับลุกมาเมื่อเช้าแล้ว อันกำมาน้อยพ้นมีธุระพ้นจะไปแล้วเนี่ยใด ครับก็เดี๋ยวก็เลยจะคงห้ามพัฒนากันสักกรรมก่อนเนาะมันถึงได้ไปแล้ว ครับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ